เดี๋ยวมาอย่าให้เคียง
สบายดีป้าลุงไว้
อ่ะตัวย่าปลาลูกเลย
ครับบ่ซั่นพี่น้อง
เอามา
สมัยน้องแทนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง ฝากส่องน้องแทนหน่อยเด้อมื้อนี้มาหาทาแม่พี่น้องเอ้ยทาแม่
ไล่เพิ่นพี่น้องไล่กินกระต้ม
เอาลูกเอา
กินเอามากินแหน่กินแหน่ไว้เอามากินแหน่ต้มมา
เอามาอย่าจ่อยที่ญาเลยนะ
อุ้ยมาสิกินนะเว้ยไปเห็นมาน้อยจากได้ฉันว่ามันทำใหญ่ๆว่ะ
ไปเบิ่งได้เรียบร้อยเลยว่าพ่อและลูกเอ้ยเลี้ยงมานั้นบ่ไหว
บ่ไหวว่าพี่น้องความดื้อเออ
นี่ว่าเอาลองให้กูเลี้ยงแม่เขาชูสิบ่ได้ของกู
กูบ่ทันเลี้ยงบ่
ถอนหงอกให้ท่านแม่พี่น้องเอ้ยหายาจ้อยหายาจ้อยเป็นอันตากล้องให้
มากินแหน่กระต้มน้อยแทน
น้อง
ไปเด้อไปเด้อ
มาน้อยก็มาหาแม่ใหญ่
มาสิครบมาเอ้ย
นะกูชิ้นอยู่นะคะบ่
รับมามาไว้มาไว้
น้องอาร์ตี้ก็มาหาแม่ใหญ่
มาเด้อย่านเหียดเด้อ
มื้อนี้หายาจ้อยเป็นตากล้องให้ซะก่อนมื้อนี้
ดื้อดื้อพี่น้องน้องแทนนี่นะอาตีเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใหญ่ไว้ดิพี่น้อง
ลุงไหมลูก
สบายดีป้า
โอ้ลิ้นลายเพิ่นสิตกว่าจันเหรอ
อาจจะคือ
เฮ้ย ลิ้นลายเพิ่นสิตกได้
จะคือเปลี่ยนช่อง
โพนไปนะ
เปลี่ยนชื่อช่อง
ว่าผมคือดำคักแต่ว่า
ดำแต่ตั้ง
มดมดมดบักแค่
ว้ายจ้าหาญาติมาครบต้องแล่นไปพี่น้องพญาไว้คือพอสิตกแล้วสิคือครึ่งพ้นพี่น้องเออพญานะพอไปจุคุ้งมาหน่อยพญาไว้อยากจะเอาเด้ออยากจะเอาเด้อญาไว้ไปเพิ่นเลยน้ำน้องอาติไปยา
โอ้ยมันใหญ่
อยากจะเอาอยากจะเอา
มายังว่าข้าวต้มนะ
มันน่าจะเกิดเมื่อคืนนี่
เพราะว่าหาโตมาฮอด
เออมันใหญ่ก่อน
อยากจะเอาเฮ้ย
มาหน่อยข่อยคนได้สิให้
กินได้กินกระต้มเหรอ
เพิ่นว่าอยากเอามาหน่อย
ตัวเอาเมื่อมันใหญ่ป่ะตัวเอาเมื่อน่ะ
ใหญ่หมดแล้ว
ปะ
ซ้ำแม่มัน
ว่าไปฮะลุยเผือกนะ
มันก็ลูกอีเผือก
เออ มาหัวสิชนโอ้ย
ตัวข้าฉันๆนะมันตาย
เออ
โอ้ยบ่ได้กินหมักโม่เด้อ
โอ้ยเบิ่งในรถปูฮิปมาฮอด
ป้ามาได้มาแล้วแทนหัวสิชนโอ้ยมาไว้
หมักโม่หมักโม่
มันได้ป้าผมมัวนะครับโอ้มูแลนเฮ้ย
ลงมาทางโรงเขียนนี่แหละ
อืมก็ให้มันมีป้าสอนกันปะจ๊ะ
แดงต้องแดงต้องแดงแดง
สวัสดีป้าลุงเอาไว้ป้าลุงมาให้กินนมได้ไว้
ถุงยาปลาลูก
สบายดีป้าลุงแม่ส่องบังคับ
แล้ว สวัสดีป้าลุงเอาไว้
นี่
เอา
พอได้เห็นข้าวต้มบ่
ไม่ใหญ่
แม่ใหญ่
อืม เฮ้ยลิ้นน้ำลายบ่เท่านั้น นอนก็บ่หลับโอ้ย
ไปยัง
แดดส่องตา
ปิดตาเมีย
จะเด้สาวจอย
เสียผมไปเลยอย่าย่ำเลย
เสียไปใช่
เฮ้ยมากูบางด้วยมันแข็งอยู่
ก็เปิดก่อนจังว่า จะน้อยก็บ่ฮอด
สบายสบายปาริปาลุงเอาไว้
ไม่ไปแข็ง
แข็งกระเดงอยู่
อีกบ่มีปลาลุง
เอาไว้แหละพ้นมาแล้ว
จอยก่อนนะไว้
ลูกพี่น้องขึ้นพ้นเนาะมุนพ้นเนาะ
อย่าว่าจังซั่นอย่าว่าจังซั่น
มาสักกุมภามาหน่อยได้
แม่ก็สิเกี่ยวข้าว
<laughs> มาตอนนั้นมันเป็นลายหนูเอียงไผน่ะ
โอ้ยป่า
ฮู้ฮู้ได้นะ บ่ว่าไว้
เหือเต็มมือมาหน่อย
จะแม่นเป็นตาสร้างเห็ดอึ้งอึ้ง
เออ โอ้ย
เนียมข้างเดียว เนียมแต่ข้างนี้
วายวายคนขี้มันกระดกวะ วาย อย่ามาตีกันเด้อครับน้องแทนเด้อเห็นบ่ น้องติตีกันเด้อ น้องมืออิ่มหมดจ้ะ สารลิน
นอนอยู่มืดมือ
เกม
นอนตั้งแต่9 โมงจนบ่ายโมงใช่ไหม
ไปบ่ทันนะ
ก่อนจะมากินข้าว
แทน เฮ้อคิดเดียว
โอ้ยฉี่
วาย
ฉี่หมา
แซ่
มากัดนะ
โอ้ยอยากกินข้าวต้มเด้ มากินไหนมา
เอามากัด
จะใช้ดาวมื้ออื่นฮะก็สิได้กินขนมแม่น้องเทนมื้อเนื่อย
รอยเมียนะจ๊ะ
น้องน้ำสิเอามา น้องน้ำบอกสิเอามาได้มื้ออื่นว่าเพิ่นบ่ได้กินขนมได้น้องแทนนี่
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่นะเจ้ามันสิบ่เห็นหุ่น
น้าจ้อยไปเกี่ยวข้าวซอย
กินยาไปลูกไป
ข้าวสุกแล้วบ่
ข้าวสุกแล้ว
กินยาก่อนนะมันขึ้นในหางตาเจ้าน่ะ ตาตูบมื้ออื่นบ่ได้ไป
ร้อยเสียร้อย
ไว้
น่ะพี่น้อย
สิหายดอกมื้อได้ยินว่าย่าจ้อย
ฮะ
เสเขามื้อละสอบ
เริ่มร้อยให้ได้หมื่น
หืม
จะเป็นทงบ่
เอาลูกเอา ยังพันได้เกี่ยวแล้ว
มันจะเข้ากับลมเรืองแหละ
เอานี่เอา
ตรงก็ข้ามมาเนี่ย
ว้าวอัน
มันหยาบ่
ให้ย่าจ้อยไปซอยพี่น้องเอ้ยให้มื้อละสอบเขา
น่าซะ
อาทิตย์หนึ่งก็เจ็ดสอบเลย เอาเลยแหละ
แท้ท่าน โอ้ย ว่ากับปลาเพิ่นมื้อนะว่าเพิ่นบ่ได้ไปนำ
จ้อยไปไส
ไปละแม่น้องแทน <coughs> แม่น้องแทนอ้อแกไปของเว้ย
อื่นเพิ่นสิไปลัดแม่น้องเทน
อย่าแก่ไปนะของแม่นะ
มาไว้ของไว้ ดึงของไปเลยพี่น้อง
ไปเนี่ยได้กับบ่สู่อีหยังบ่สู่อีหยังไผนะแม่
สู้ยังก็
อันพูดอ้วนใหญ่ๆนะซื้อยังนะแม่
ตัวเล็ก
เออตัวเล็ก
เล็ก
หนูเล็กมันบ่แม่น
หนูเล็กแต่ว่าแต่มันคนมันเท้าพอแห้งคนแต่ซื้อมันซื้อเจ้าของซื้อตัวเล็ก
เอ้ยบ่ทันได้เฒ่าเด้อของกะ10 กว่าปีหนึ่ง
มันน่าก็เลย 10 กว่าปี
บ่
พวกเธอนั่นแหละเฒ่านะ
อ้วน หันอ้วนเนาะหันอ้วนได้
นางน่ะบ่ทันได้เฒ่าได้
ตัวหน้าเฮ็ดบัตรมาพี่น้องพาสปอร์ตเนาะ
เฮ็ดมาเท่าไหร่เนาะ
มันบ่ได้แพงนะทางเขาน่ะ
1,050
บ่แพงมันต้องเฮาคือแพงแท้
น้องเทพน้องน่ะมีบาทเบิด
มีบัตรมีบัตรอ่ะ
ก็อีแม่เพิ่งบ่ได้สิไปเฮ็ด
อยากสิไปเฮ็ดเผาเอื้อยบ่ให้เอื้อยไปเฮ็ดแล้วยังบัตรยังบ่ผ่านว่าซั่น
ไปเฮ็ดธรรมดาน่ะ3 เดือนก็ยังบ่ออก
เออ
เด้นี่บักเติ้งนี่4,500 4,500นี่วันที่20นี่ได้
ไป
เฮ็ดพอกับกะอี
คันหาปัญหาน่ะ10 กว่ามื้อได้
1,500
คันว่าสิไปเฮ็ดธรรมดา3,000ปลายน่ะ3 เดือนก็ยังบ่ได้
ธรรมดาแต่ว่า
น่ะนี่ของอันคอนี่นะ4,500ตั้งแต่ก่อนดำหน้าไปเห็นเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ออก
จะเฮ็ดด่วนจะเฮ็ดด่วนเด้
จะเฮ็ดด่วนเฮ็ดหยังแหละ
โอ้ยอยากกินข้าวจี่เด้จะเฮ็ดด่วนมันก็สิแพงอยู่ต้องเฮ็ดด่วน
อุ้ยรับแล้วเนี่ย
เป็นตาหัวอาหารบ่
เครื่องบ่มีอีหยัง
เออเนี่ยปะโอ้ยจะไปแก้ข่าวว่าจะมาปั่นว่าจ้ะ
เขา
เออเขาในดวงเด้แล้วเก็บเมื่อวานนั่นเด้แล้วเอามาซีบ่จ้ะ
เว้ย
เด้เขาในดวงในแล้วเก็บเมื่อวานนั่นเด้
เกี่ยวใส่
เขาเราเองเด้เขาในดวงและมาให้ผู้นี้ปั่นให้ก็จะขายข้าวเขานี่แล้วว่า
ตอนไป
โอ้เขาเรางามเด้อเขาแล้วนะเออ
ไอ้ตอนมาหายไป
เพื่อพนักถือว่าจีแล้วโอ้ยนางใส่กระบอกคักโอ้ย <laughs> ยังออกแล้วยังมาเออทำนางแล้ว
เอาลูกเอานี่
แทนใช่ใช่จี
ก็มันบ่
เออนางรถทำนางรถ
เอื่อยนี่
เอาข้าวต้มนะ
กอดร้านกัน
อันนี้นี่เอ๋ยกินแล้วก็เก็บเอาให้เอื้อยเดี๋ยวจะปี6 ปีนั่นแบบบ่ยาก
ฮอดบ่
อีร้อยนะ6 ปีด้วยเนาะ6 ปีลงได้นะ
พักเริ่มเกี่ยวเนาะเขาเนาะนาดบ่
อีหยังวะขาวๆมีหัวขาวบ่
หัวจ้ะ
นมมันแดง
บ่มีแล้วเฮ้ยเนาะ
ขาวเชื่อเลย
ซื้อไป
เหม็นเกินชื่อ
ไปซื้อไปไว้ถ่ายกันไป
คือว่า
ป้าไก่กินทำน่ะ
อี
แน่ไก่กินแล้วผมมาอะไรเอ้าเอ้านุ่มเด้บ่นุ่มคือบ่มีบ่ว่า
นมแมวหันกินมาเลย
เบิดตั้งแต่
อืม
มือเอามือ
ลงไปกินในกระโดด
อือ
เอาพ่อกินกับเขาเฮ้ยไอ้ซองมาไอ้ซองกระจำไผมาไผกระจ
เบิดนะ
แหงเหียบ่ได้ทำ
ำเบิด
กินแต่ลูก
แน่มาไปชมพอดีได้นะเว้ย
โอ้ถ้ากินแต่บางห้ามันสิไปเบิด พอพ่อมาก็เลิกดื่นเดี๋ยวคืน บ่อยากต้มมาม่าแล้วก็จับนมกิน
อ้าวบ่ได้ปลาติ
ฮะ
คือมันนั่งเทิงอยู่เลย
บ่ได้ปลา
คือมันนั่งเทิงมึงดูตาน่ะ
ป่าก็บ่อยากเลย
อืมเมื่อปลาวะ
หากแต่ว่าตอนนี้มันบ่ได้แล้วตอนนี้นะมันเบิดแล้วป่า
เออน้ำมันแบบว่าฝนบ่ตกเนาะถ้าฝนตกมาพอได้กินเนี่ย
คน บ่ตก
ต้องเตงนะมันลงน้ำหูน้ำหัวเตงว่ะ
เออ
จะออก
กินกินแล้วทิ่มได้สิได้ก็จีหำ
บ่เลยลืมบอกมันไปกู้เอาแหยงภายใต้แล้วไปมันไปกู้เอาแหยงภายใต้เด้อทอนเด้อ
อืม
มาสิกัดเด้อ
วายหมามันกินข้าวปลามันกัดได้หมาบ่
มันไปกู้มาไว้
น้ำทิ่มเลย จี้นั่น
โอ้ยของดีบ่หายเด้
นั่นนะ
บ่มีไผกินเนาะเพราะผมประหยัดเอามีนมอะ
เก่าเราคือบอกขาดนมค่ะเราซื้อ
เต็งก็เห็น
เออ
ปรุงอยู่เองก็เลยจับกำลังตู้เย็นไว้
บ่มีไผกินเด้
ให้มันไปกู้เอาแหยงมันภายใต้นะ
มะข้อหั่นน่ะก็บ่มีไผกินมะข้อส้ม
เองบ่ได้อยาก
ๆว่านี่
ยังเลย
มะข้อ
ถ้าก็ปั้นสุก
มาขอใส่
ถุงบักใหญ่
โอ้ยข้ามาทำบ้าน
อะไร
ข้ามาจานบ่
อะไร นะตบมือไล่
เออเขาได้เกิดงานเธอเฮ้ยฮะ
มาอันหน่อยตั้งเขาเติมกินอันนี้เลือกอันนี้เลือก
อืมกบน้อยไอ้สัน เธอ
เป็นกระเทยบ่ คือแต่เกิดเป็นทุ่งจ้ะ
อืม บ่ บ่ว่าซั่นพี่น้อง
อ่ะตบมือลูก
กินกินกินเอาไว้
ตบมือไล่ให้ไพ่น้ำอ้อย
เกิดไอ้มิ้น
อัน
บัว
กบเอื้อยนะ
ที่ว่าลงข่าวช่วงมันได้ยาก
ตบมือไล่ ให้ไพ่น้ำอ้อย
อันที่ว่ารถ
น้ำอันใหญ่ตั้งเขาเติมกิน
อันรถตู้ไปชนรถอันพ่วงตายเด้
เลียเลือก
มีไอ้น้องคาราบาวนํ
เลียเลือก
อ๋อ
น้องเมีย
มาก
ลงไปบ่ทันได้พอลงไปเดือนที่สอง
อายมาให้มาไว้เดี๋ยวนี้
พ่อบ้าน
หึนเด้หึน
ตายซ้ำ
แพ้เดี๋ยวนี้เขาก็สิให้มาไว้เนี่ย
แล้วน้องเมีย
เร็วๆมันบ่เห็นนะฮะไว้
น้องเมียแล้วน้อง
มันบ่เห็นนะฮะ
กันน้ำลังนี่ก็ตาย11 คนอยู่
ให้มาให้มาอย่าไปทับทับทิมไว้
ออกมา
คนลาวมันก็สิดับแล้วเนาะ
ทีมให้มาลูก
ไปตายแค่สิ
เออเอาไว้ให้มาไว้เออเอามัน
ไปข่าวหลุด
เออ บอกกินรถห้ามกินรถ
ได้ก็ไปขาพัวโอ้ย
ลาลา12 นาทีนะ
น่าของแม่นะเก็บไว้เก็บไว้
ลาพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมข่าวรับส้มส่องน้องแทนเนาะ
เก็บไว้ครับเก็บไว้ แท้
เอาขึ้นอีกยังไง